นุ Publishing House ขอเสนอ ภาพยนตร์เสียงจากนิยายเรื่อง The World เพราะโลกนี้มีนายเพียงคนเดียว นิยายเรื่องนี้ถูกแต่งขึ้นจากจินตนาการของผู้เขียน โดยมีการพูดถึงประวัติศาสตร์ไทยและประวัติศาสตร์โลก ผู้เขียนได้ทำการศึกษาข้อมูลทางประวัติศาสตร์มาอย่างละเอียดถึงหนึ่งปีเต็ม ผู้เขียนไม่ได้มีเจตนาพาดพิงถึงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง และไม่มีการบิดเบือนความจริงใดๆทางประวัติศาสตร์แม้แต่จุดเดียว ในเนื้อหาจะมีทั้งคำราชาศัพท์และคำหยาบอยู่บางส่วน โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง และนิยายเรื่องนี้เหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไปบทที่ห้า แม่จ๋า ชลิตต้องนอนพักถึงสองวันจึงอาการดีขึ้น ในระดับที่จิตตาพอใจและอนุญาตให้เขาออกไปทำงานได้ ทั้งๆที่ในใจนั้นเธออยากให้ลูกชายนอนพักต่ออีกสักวันสองวัน ตอนย่ำรุ่งหลังจากที่เตรียมอาหารให้จิตตาแล้ว ชลิตก็เตรียมตัวออกจากบ้าน ในใจกังวลเรื่องรถสามล้อถีบเขาต้องเอามันไปซ่อม ไม่แน่ใจว่ามันเสียหายมากน้อยขนาดไหน รวมถึงไม่รู้และด้วยซ้ำว่ามันจะหายไปหรือยัง หลังจากที่จอดไว้ข้างถนนตั้งสามคืน ถ้ามันเสียหายมาก หรือมันหายไปแล้วชลิตคงลำบาก เพราะนั่นคืออุปกรณ์ทำมาหากินของเขาเลย แต่ขณะที่ชลิตกำลังออกจากบ้านนั่นเอง รถสามล้อถีบที่เขาคุ้นตาก็แล่นช้าๆมาตามถนน คนปั่นมาก็ไม่ใช่ใครที่ไหน ชายหนุ่มตัวสูงผมดำคนนั้น พี่พายุ เขามาพร้อมกับรอยยิ้มอบอุ่น ที่เห็นแล้วเหมือนจะทำให้วันทั้งวันเป็นวันที่ดีได้เลยละ ชลิตนิ่งงันอยู่กับที่ครู่หนึ่ง มองภาพเบื้องหน้าราวกับอยากสลักมันไว้ที่นี่ ไม่อยากให้มันหายไปไหน
อรุณสวัสดิ์
พี่พายุ
ชลิตหลุดจากภวังค์ก่อนจะเรียกชื่อ แต่ครู่หนึ่งก็เกิดความงุนงง รถสามล้อถีบของเขากลับมาเป็นปกติแล้วอย่างน่าอัศจรรย์
เอ๊ะ ทำไมสามล้อถีบของผมถึงกลับมาเป็นปกติแล้วอะ
อืม มีคนร่ายคาถา พอพูดว่า ปิ๊ง มันก็กลับมาหายดีเหมือนเดิมเลย
สตายุว่าอย่างอารมณ์ดีชลิตหัวเราะเสียงดัง ตอนนั้นเองที่จิตตาเดินออกมาจากตัวบ้าน เธอมาทันได้ยินเสียงหัวเราะของบุตรชาย คิดในใจว่าช่างดีเหลือเกิน ที่ได้ยินเสียงหัวเราะของเขา
อ้าวอ่าอรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีจ้าพ่อพายุ มาแต่เช้าเชียวนะ
ครับ ผมเอาสามล้อถีบมาให้ลิศมันจอดอยู่ร้านซ่อมมาหลายคืนแล้วครับ
สตายุเอ่ยตอบเขายังจำได้ว่าชลิตโกหกจิตตาว่ารถยางรั่วเขารู้ว่าการโกหกไม่ใช่เรื่องดีแต่เมื่อชลิตบอกไปแล้วรวมถึงมันเป็นเจตนาที่จะทำให้จิตตาไม่กังวลชลิตก็เลยไม่เปิดเผยความจริงข้อนี้
ปะ ไปกันเลยไหม
หึไปไหนครับ
เอาก็ไปทำงานสิ วันนี้พี่จะให้ลิศพาเที่ยวรอบตาคลีเลยนะ
ครู่หนึ่งชลิตก็เข้าใจสถานการณ์เขาหัวเราะออกมาน้อยๆ
หวังว่าจะไม่ว่าอะไรพี่นะ ที่ใช้บริการคนเพิ่งหายป่วยหมาดๆ
สตายุว่ายิ้มยิ้มชลิตปฏิเสธเจือเสียงหัวเราะสตายุเปลี่ยนจากที่นั่งคนขับไปนั่งตรงที่นั่งผู้โดยสารเปลี่ยนใช้ชลิตขึ้นมานั่งแทนจากนั้นทั้งสองหนุ่มก็บอกลาจิตตาเสียงล้อสามล้อถีบบดกรวดดังไกลออกไปช้าๆแต่มีเสียงที่ดังสลักอยู่ในใจของจิตตามันคือเสียงหัวเราะของชลิตในฐานะของผู้เป็นแม่มันช่างดีเหลือเกินที่ลูกรักของแม่สามารถยิ้มและหัวเราะออกมาได้จิตตาหวังเหลือเกินว่ารอยยิ้มและเสียงหัวเราะนั่นจะอยู่คู่กับลูกชายของเธอไปนานๆประมาณแปดโมงครึ่งจิตตาปิดบ้านจากนั้นก็มารออยู่แคร่ไม้ใต้ต้นกันเกราไม่นานเสียงแหลมอันคุ้นเคยก็ดังขึ้น
พี่จิตร
เป็นสานั่นเองวันนี้หญิงสาวใส่กางเกงขาบานเอวสูงสีชมพูเสื้อลายดอกสีส้มมองเห็นมาแต่ไกลใบหน้าแต่งแต้มจัดจ้านอันเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวสิ่งที่โดดเด่นที่สุดน่าจะเป็นริมฝีปากอวบที่ทาลิปสติกสีแดงสดนั่นเองลักษณะท่าทางการแต่งกายกิริยาภายนอกของสาประกาศสถานะของเธอเองออกมาอย่างชัดเจนหากชาวบ้านตาคลีมาเห็นสาเข้าก็คงคิดว่าเธอเป็นโสเพณีซึ่งสาก็เป็นโสเพณีจริงๆนั่นแหละ
ตาลิศหายดีหรือยังจ๊ะ
หายดีแล้วล่ะ วันนี้เขาออกไปทำงานได้แล้วจ้ะ
งั้นพี่จิตก็ออกไปทำงานได้แล้วเหมือนกันนะสิ
จิตตาไม่ตอบ เธอเพียงพยักหน้าน้อยๆ สาเอาผ้าคลุมที่เธอเตรียมมามาคลุมห่มให้จิตตาเพื่อปิดบังใบหน้า มือยื่นมากำรอบข้อมือจิตตาก่อนจะพาเธอออกเดิน จากนั้นสาจ้างสามล้อถีบคันหนึ่งให้พาพวกเธอไปส่งยังจุดหมายที่ต้องการ สามล้อถีบมาจอดอยู่ที่บริเวณหนึ่งในตาคลี มันคือถนนแดง ชื่อนี้มาจากลักษณะทางกายภาพของมันนั่นคือถนนสร้างจากหินแดง แต่สิ่งที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือ บริเวณนี้เป็นแหล่งสถานเริงรมย์และการค้าบริการทางเพศ สาจ่ายเงินสามล้อถีบ จากนั้นก็จูงมือจิตตาเข้าไปยังบ้านหลังหนึ่ง
ว้ายจิตตา มาได้แล้วเหรอหล่อน
เข้ามาในบ้านได้เพียงไม่นาน เสียงแหลมอีกเสียงหนึ่งก็ดังทักทายมา จิตตาจำได้ นั่นคือเสียงของเจ๊อ่อน เจ้าของสถานเริงรมย์ที่ชื่อพิงค์พาราไดซ์แห่งนี้
ก็มาแล้วนะสิเจ๊ ไม่มาจะเห็นยืนอยู่นี่เหรอ
จิตตายังไม่ได้ตอบ เป็นสาตอบแทน
เอ๊ะหนังนี่
เจ๊อ่อนหันไปทำตาเขียวใส่สา ก่อนจะหันมาคุยกับจิตตาอีกรอบ
แล้วพี่ตาลิศเป็นยังไงบ้าง ได้ยินมาว่าไม่สบาย หายดีหรือยัง
ดีขึ้นมากแล้วจ้ะเจ๊
ดีแล้วล่ะ คนดีๆอย่างตาลิศเนี่ยพระคุ้มครองอยู่แล้ว แต่เนี่ยฉันยังไม่ได้เจอหน้าตาลิศมาตั้งนาน ไม่รู้ว่าหล่อขึ้นมากแค่ไหน แม่จิตนี่ก็ดีดี ไม่รู้ทำบุญมาด้วยอะไร ได้ลูกชายหล่อหล่อ ฉันเลยอยากเป็นลูกสะใภ้เธอ <laughs> ตายแล้วกูพูดอะไรไม่รู้ตรงตรง แกอย่า
เจ๊อ่อนจีบปากจีบคอพูด จิตตาไม่ค่อยพอใจในประโยคที่เจ๊อ่อนพูดถึงชลิตเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้เอ่ยออกมา เจ๊อ่อนเป็นคนปากแบบนี้เอง แต่ก็ไม่เสียหายมากมายอะไร
ลูกยังล้อหล่อขนาดเนี้ย ไม่รู้ว่าพ่อจะหล่อขนาดไหนนะ
นั่นน่ะสิถามหาพ่อของเด็กก็ไม่ยอมบอกกลัวหล่อจนพวกเราไปตกหลุมรักหรือไงแล้ว มันก็น่ากินอยู่นะตายแล้วอย่าเอ็กไปสิเข้าเรื่องกันเลย
จากนั้นเสียงหัวเราะเฮฮาก็ดังไปทั่ว จิตตาได้แต่ยิ้มน้อยๆ
ฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ ไปกันเถอะสา
นะไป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 
สาจูงมือจิตตาไปยังห้องแต่งตัวที่นั่นสาจับจิตตาเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วยังแต่งหน้าทาปากให้จนแทบไม่ต่างจากสา จิตตาได้แต่นั่งนิ่งเป็นตุ๊กตาไร้ชีวิต ภายในพิงค์พาราไดซ์ตกแต่งด้วยเครื่องประดับสีสันฉูดฉาดตอนนี้เป็นเวลากลางวันจึงไม่ค่อยแตกต่างจากบ้านปกติเท่าไหร่นักแต่เวลากลางคืนมันจะมีแสงสีมีดนตรีเสียงดังมีโต๊ะเก้าอี้ที่จัดเป็นชุดไว้นั่งดื่มกินชายหนุ่มมากหน้าหลายตาจะเข้ามาที่นี่และเลือกหญิงสาวสักคนที่พวกเขาต้องตา เพื่อให้หญิงสาวทำให้พวกเขาพอใจ ที่นี่คือสถานค้าบริการทางเพศ หากถามว่ามีสิ่งใดที่ดูไม่เข้ากับที่นี่เลย ก็คงต้องตอบว่า จิตตา แต่หากจะให้พูดด้วยความสัตย์จริง จิตตาก็เป็นหนึ่งในหญิงสาวพวกนี้ และยินยอมให้ผู้ชายแสวงหาความพอใจ จากเรือนร่างของความเป็นสตรี จิตตาก็เป็นหญิงขายบริการ จิตตาไม่อยากทำงานพวกนี้ แต่ในยุคสมัยนี้กับดวงตาที่มืดบอดเช่นนี้ เธอจะประกอบอาชีพอะไรได้ ทุกเช้าเธอต้องดูผู้ชายออกไปทำงาน และทุกค่ำเธอรอคอยเขากลับบ้าน และตลอดเวลาเธอคิดว่าเธอเป็นภาระของเขา เธอจะยอมเป็นแม่ที่เป็นภาระของลูกได้อย่างไร ลำพังแค่ให้เขาเกิดมาพร้อมกับความลำบากมาตั้งแต่เกิด เธอก็รู้สึกผิดมากมายเหลือเกินแล้ว เธอจะไม่ยอมเป็นภาระของเขา อย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อโอกาสเกิดขึ้นที่นี่ เมื่อมีผู้ชายมากจนผู้หญิงที่สนองความต้องการของพวกเขาไม่พอ จิตตาจึงลองคว้าโอกาสนี้ไว้ จิตตาเป็นคนสวย แม้อายุใกล้จะถึงเลขสี่แล้ว แต่ก็ยังมีเค้าโครงของความสวย ผิวพรรณขาวนวลเนียน ส่วนสูงไม่มาก ทว่าก็สมส่วน ร่างกายบอบบางยิ่งดูน่าทนุถนอม และแม้กระทั่งเป็นคนตาบอด ผู้ชายหลายคนก็ยังตกหลุมเสน่ห์ของหญิงตาบอดคนนี้ เป็นสาที่คอยช่วยเหลือต่างๆ สาเป็นคนไปรับเธอมาจากบ้าน ช่วยปกปิด ช่วยเหลือต่างๆนานา โดยไม่หวังเงินกับจิตตาสักบาท สาเป็นหญิงขายบริการ เป็นผู้หญิงที่มีข้อเสียเหมือนคนอื่นๆบนโลกใบนี้ แต่เธอก็อยากช่วยให้ใครสักคนมีชีวิตที่ดีขึ้นเช่นกัน ทุกวันหลังจากที่ชลิตออกไปทำงาน สาจะไปรับจิตตาจากบ้าน พามาที่พิงค์พาราไดซ์ ช่วงกลางวันจิตตาจะอยู่ที่นี่ แม้ลูกค้าจะไม่ได้มากเท่าช่วงเวลากลางคืน แต่ก็ยังพอมีอยู่บ้าง จิตตาไม่รู้ว่าโอกาสเช่นนี้จะดำเนินไปอีกถึงเมื่อไหร่ แต่เธอตั้งใจจะกอบโกยเม็ดเงินให้มากที่สุด เธออยากมีเงินสักก้อนไว้ให้ชลิต เขาจะได้มีชีวิตที่ดีในอนาคตข้างหน้า
ลูกจ๋า อดทนสักหน่อยนะลูกรัก จงอดทน และเติบโตอย่างเข้มแข็ง แม่คนนี้ จะอยู่ตรงนี้ และเป็นผู้ที่ทำให้ลูกแม่ มีความสุขที่สุดในโลก ไม่ว่าแม่ จะต้องขายเลือดขายเนื้อ หรือแลกดวงใจสักห้อง หรือแม้กระทั่งทั้งสี่ห้องก็ตาม ถ้าเพื่อชลิตของแม่ แม่จะทำ โดยไม่เสียเวลาคิดเลย แม้แต่น้อย